วันนี้เมืองทองทีวีของเรามีภาพ Behind the Scene ของขุนพลช้างศึกทีมชาติไทย ซึ่งก็เป็นขุนพลกิเลนผยอง SCG Muangthong United ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดา พี่อุ้มธีรทรบุญมาทัน พี่ตังสารัชอยู่เย็น แล้วก็พี่เจชนาธิปสงกระสินนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศที่เมืองโดฮาประเทศกาตาร์หลังจากเสร็จสิ้นการฝึกซ้อมเสร็จสิ้นประจำวันนะครับ ซึ่งพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาของเราก็ได้แย่แซวช่างภาพของสยามสปอร์ตซึ่งก็คือพี่ติกิติทัพมาลัยนะครับ เนื่องจากว่างานของพี่ติแล้วนอกจากจะต้องถ่ายภาพนิ่งนะครับ ก็ยังจะต้องถ่ายคลิปวิดีโอ เพื่อนำมาฝากแฟนคลับขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราในแต่ละครั้งด้วยนะครับรวมไปถึงพี่ติบางครั้งก็ส่งคลิปวิดีโอที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับขุนพลกิเลนผยองมาให้กับเมืองทองทีวีของเราด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับซึ่งงานถ่ายคลิปวิดีโอของพี่ติแต่ละครั้งก็เลยถูกน้องๆในทีมแซวนะครับอย่างพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาก็เริ่มต้นแซวแบบนี้แหละครับ
เฮ้ยเหี้ยอย่าเพิ่งอย่างนี้ กูกลัวมึงตกลงไปโดนหนีบคออ่ะ
เป็นห่วงเขาเหรอ
ตามไปดูเมสซี่เจทำอะไร
เออตามไปดูดิ
ตามไปดู
ตามไปดูเมสซี่เจทำอะไร ซื้อกล้องมาเท่าไหร่ ไปดูกัน ไปดูกัน ไปดูกัน
ใครวะเจ
กิติทำอะไร
บ้าเรียกเน็ตไอดอล
ด้วยกันด้วยกันด้วยกัน
ช่างภาพในตำนาน
ช่างภาพในตำนานครับ
นานจนยับแล้วเนี่ย
กิติทำอะไร เด็กผมไม่เล็กนะคะเด็กผมไม่เล็กนะคะเด็กผมไม่เล็กนะคะ
จริงๆแล้วนนนี่คุงนะครับผู้สื่อข่าวสยามสปอร์ตสาวพี่กิติของเราว่าเป็นเน็ตไอดอลจริงๆแล้วก็มีคนตามติดใน Facebook ของพี่กิติค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเป็นเน็ตไอดอลได้ไหมก็น่าจะเป็นได้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามีคนกดไลค์แต่ละรูปที่พี่กิติของเราโพสต์ในแต่ละครั้งนี่ค่อนข้างเยอะมากการอัปเดตข่าวสารของขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราในแต่ละประจำวันค่อนข้างเยอะพอสมควรนั่นเองนะครับน้องๆก็เห็นว่าเป็นพี่ที่เคารพนะครับก็เลยแหย่ก็เลยแซวก็เลยได้คลิปขำๆฮาๆแบบนี้มาฝากแฟนคลับกิเลนผยองของเรานั่นเองครับ
ตามไปดูเมสซี่เจทำอะไร
เออตามไปดูดิ
ตามไปดู
ตามไปดูเมสซี่เจทำอะไร ซื้อกล้องมาเท่าไหร่ ไปดูกัน ไปดูกัน ไปดูกัน
ใครวะเจ
กิติทำอะไร
บ้าเรียกเน็ตไอดอล
ด้วยกันด้วยกันด้วยกัน
ช่างภาพในตำนาน
ช่างภาพในตำนานครับ
นานจนยับแล้วเนี่ย
กิติทำอะไร เด็กผมไม่เล็กนะคะเด็กผมไม่เล็กนะคะเด็กผมไม่เล็กนะคะ
ไอดอลนะเว้ยเขามีคนติดตามอยู่